ครับเมื่อกี้เราใส่ กิ่งใบหยกแล้วนี้เราเอากิ่งทองฉีดนะครับ ฉีดลำต้นด้วยนะครับ ครับผมนี่ครับ ต้นตายนะครับ นี่ก็เรียกว่ายืนต้นตายครับ
อ๋อ
อ่า นี่ก็เรียกยืน
ถ้านอนอ่ะ
ถ้านอนตายก็อาจจะตายจริงครับ อันนี้มันยืนตายครับ
อ๋อยืนตาย
อ่า นี่ก็เรียกยืนต้นตาย
อ่ายืนต้นตาย
เราจะมาดูกันว่า ส่วนมากถ้ายืนต้นตายจะช่วยได้ครับ
ครับ
นั่นแหละครับซึมหมดแล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดูครับดิน ดูครับ ปื้ม
มันมันเหมือนมีมดมีอะไรเลยเนาะ
นี่ นี่ดู เห็นปะ
อ่า
ซึมหมดเลยครับ
มันจะได้กินไปเลย
ใช่ มันซึมเลย
กินแล้วมันจะกินไปเลย
ดูครับ
มันละละละลายเป็นละลายเร็วเนาะ
อาชีพฉีดเลยครับ พี่อำนาจ
ละลายเร็วเพราะว่ามันเป็นอ่าแร่ธาตุ
ละลายเร็วครับ
อ่า
มันไม่แม่นปุ๋ย
อันนี้ช่วยในเรื่องของกิ่งก้านใบนะครับ กิ่งก้านใบ
เม็ดนี่ช่วยระบบราก
ฉีดฉีดตรงลำนี้นะครับลำตรงนี้นะครับลำนี้เลย นั่นแหละ ทำไมต้องฉีดตรงตรงช่วงปลายมัน ตัวนี้มันจะแตกใบอ่อน
ครับครับแต่จริง
อ่าแตกกิ่งออกมาใหม่
อ๋อ
อ่ะ